Love, love, soft as an easy chair. Love, ยังไงอ่ะ Fresh as a morning air. Love that is shared by two, I have found with you. You and I will make it night. เฮ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรมั่วไปก่อนมั่วไปก่อน
Spirits rise and the dead is unrehearsed. They warm and excite us, 'cause we have the brightest love to light that shine. แต่งเองแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก พี่ต้องลงเปิดตอนหลังดีกว่า
Morning
เปิดตรงท่อนหลังของน้องอ่ะ
glory
เปิดร้องให้ก่อน
and midnight sun.
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งลูก
จำไม่ได้เลยอ่ะ
จริงๆเขาเป็น improvise melody 1 2ใช่ไหม ตรงเนี้ย บางช่วงเป็น improvise ของเขาในคำแต่เมโลดี้ลากมันอันเดิมเพราะคอร์ดมันปกติ ดังนั้นบางทีเดี๋ยวตอนฟัง backing track เพลงนี้หนูอาจจะต้องหาสัดส่วนหรือว่าเมโลดี้บางตัวที่เหมาะกับตัวเอง อาจจะเหมาะกับช่วงของตัวเองด้วย อย่างแค่ improvise คำแรกมาเนี่ยก็ต้องหาคำที่มัน เป็นคำเราด้วยบ้างก็ได้เมโลดี้ที่พอดีกับเราก็ได้
Spirits rise
อ่ะ
and the dance is unrehearsed. They warm and excite us, 'cause we have the brightest love to love is shine as one. Morning glory and midnight sun. Time we plan to celebrate. Time won't change the meaning of one love. Each lesson Ever, ever green.
เหลือครูว่าที่สำคัญของเพลงนี้คือเมโลดี้ที่เต้ยกำลังโดนเขาดักทางอยู่เพราะว่าคือเขามีลูกเล่นของเขาซึ่งตรงนี้เดี๋ยวได้ดนตรีมาเต้ยต้องปรึกษากับครูเขาว่าปรับลูกเล่นอะไรบางตัวที่เป็นเมโลดี้ที่เต้ยคุ้นหูแล้วก็จำได้ง่ายมากกว่านี้
อันนี้จำไม่ได้เลย
ใช่เพราะว่าคือทุกอันนี้เขาจะบิดไปเรื่อยของเขา
มันเดาไม่ถูกเลย
เดาไม่ถูกใช่มันเป็น improvise ส่วนตัวเนี่ยป่ะทั้งนั้นแต่ว่าในโครงของดนตรีอ่ะมันมีสัดส่วนที่เราฟังรู้ว่าจะต้องไปร้องทางไหนอันนี้ต้องไปปรับส่วนเรื่องของคีย์เพราะว่าคีย์เนี้ยได้แต่ว่าสิ่งที่เต้ยต้องเพิ่มนะลูกคือร้องให้ลอยแล้วเป็นลมอีกนิดนึง เพราะตอนนี้คือบางช่วงที่เต้ยเผลอมันจะมีเนื้อออกมาเยอะมากอย่างตรงเนี้ย ในนั้นเขาก็มีเนื้อแหละแต่ว่ากูคิดว่าสิ่งที่เต้ยต้องผ่อนนะ ช่วงนี้ที่มาละแดนซ์มาแล้วเต็มมาแล้วเริ่มแข็งมาแล้วจะลักษณะคล้ายๆแตงโมเพราะ
แต่เดี๋ยวมันจะมีแบบเผาๆเต็มเพลงนี้มันจะเต็มนิดนึงป่ะคะตรงช่วง
บางช่วงใช่บางช่วงแต่ช่วงไหนที่แบบมันไม่ต้องแข็งมากอ่ะเราออกเป็นเนื้อได้นะลูกแต่ไม่จำเป็นต้องแบบอย่างเงี้ย มาอย่างนี้ก็ได้เนื้อออกป่ะเป็นเนื้อก็จริงแต่ว่าไม่แบบ
ไม่ได้แบบ
ไม่แน่นอย่างเงี้ยไม่แน่นอย่างเงี้ยเนื้อหลวมๆบ้างก็ได้มันก็ดูลอยขึ้น เนาะ ทำได้ทำได้กูว่าลูกตรงเนี้ยไปปรับ เถอะเชื่อดิเพราะว่าลูกเมื่อกี้ที่เต้ยร้องมันยังไม่ลอยพอมั้ง ลองไปปรับดู โอเค